แม่ทนายดังครับนะออกมาแก้ต่างแก้ตัวแทน พี่โน้ตอุดมบอกว่าไอ้ฝ่ายตรงข้ามนะมันมาหาว่า พี่โน้ตเราอะนะ ไป อะไรนะ หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย112นะครับผมดูแล้วไม่เห็นมีมาตราไม่เห็นมีคำพูดไหนเลยที่ ไปพาดพิงถึงในหลวงรัชกาลที่9ไม่เห็นมีพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงเลยมีแต่พูดคำว่าพอเพียงนี่ไอ้ทนายดัง นะแล้วมาบอกว่าฝ่ายตรงข้ามนี่โหนอีกนะ โอ้ ดูมันช่างไอ้นี่ช่างคิดได้ นะฮะโอ้มาหาว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยดึงสถาบันลงมาต่ำเฮ้ย โอ้โห นะฮะแล้วบอกอะไรนะถ้าเกิดว่าเขา เกิดมาตรา112 Netflix เขาไม่ปล่อยมาหรอก Netflix เขาเสียหายระวังเหอะจะโดนฟ้องกลับนะไอ้ฝ่ายตรงข้ามที่ชอบมาว่าเนี่ยนะโอ้โห นะครับ แม่ นะก็ถ้ามองในมุมของทนายก็ว่าได้อย่างนั้นนะครับแต่แอดมินนะก็ขอมองในมุมของแอดมินหน่อยนะ ว่านะครับทนายคนนี้รู้จักขบวนการล้มล้างการปกครองไหม เนอ รู้จักไหมที่ศาลก็ตัดสินไปเนี่ย ว่ามันมีขบวนการบ่อนแซะแกะก่อนทำลายเนี่ยรู้จักไหม นะ ฮะ และที่บอกว่าไอ้คดี112มันต้องหมิ่นประมาทชัดเจนแหม นะครับ ก็ศาลก็บอกแล้วว่ามันมีขบวนการบ่อนแซะแกะก่อนทำลาย นะ อย่างเงี้ยนะครับไปพูดถึงพอเพียงพอเพียงอย่างเงี้ยมันก็เป็นการบ่อนแซะแกะก่อนทำลายไหมเอาถามอย่างนี้ นะ ไอ้ที่พิธามันไปติดสติ๊กเกอร์มันก็ไม่เห็นมีคำไหนที่ว่าหมิ่นประมาทกษัตริย์แต่นะครับมันก็คือการบ่อนแซะแกะก่อนทำลาย คือการติดสติ๊กเกอร์ยกเลิก112มีคำไหนที่มันไอ้นี่ไหม ก็ไม่มีแต่ความหมายเจตนา นะเวลาศาลตัดสินเนี่ยเขาดูที่เจตนา นะครับ ก็ดูที่เจตนาว่าต้องการจะเจตนาบ่อนแซะแกะก่อนทำลายไหมพูดโอ้โหตะโกนซะกูเป็นคนไม่พอเพียงเนี่ย เจตนาอะไรอ่ะ ถามอย่างเงี้ย เจตนาดีไหม เจตนาจะชื่นชม พอเพียงไหมเจตนาอะไรเกี่ยวกับพอเพียง ฮะต้องการพูดให้คนตลกหัวเราะขำขัน อ้าว ลองถามดูสิ เจตนาอะไรว่าพี่โน้ตมีเจตนาอะไรเจตนาให้คนหัวเราะขำขัน เหรอ อย่างเงี้ยเหรอ แบบเนี้ยมันบ่อนแซะไหมล่ะเจตนาให้คนหัวเราะเยาะเยาะขำขันเฮ้อฮ่าเฮ้อฮ่ากูไม่พอเพียงแล้วเงี้ย พูดถึงพอเพียงแหมจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับร.9เลย ได้ไหม โอ้ยพูดถึงพอเพียงไม่ได้เกี่ยวกับรัชกาลที่9เลยไม่เกี่ยวกับทฤษฎีเลย เนี่ยแก้ตัวแถแถถ่ายอย่างเงี้ย นะบอกว่าพูดถึงพอเพียงไม่ได้พูดถึงรัชกาลที่9เลยไม่ได้มีคำไหนหมิ่นประมาทเลยอย่างเงี้ย แล้วทฤษฎีพอเพียงของใครอ่ะ <laughs> นะฮะ อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่เป็นไรหรอกนะถ้าคิดว่าดีก็ทำไป ถ้าคิดว่ามันถูกต้องถ้าคิดว่ามันเหมาะสมก็ทำไป ทำไปเรื่อยๆแล้วกัน ทำไปเยอะๆนะครับอย่าหยุดนะ แซะไปเรื่อยๆ <laughs> ถ้าคิดว่ามันถูกต้องอ่ะแซะไปเรื่อยๆอย่าหยุดนะแซะพอเพียงไปเรื่อยๆนะครับ นะอย่าหยุดอย่าหยุดนะ ถ้าคิดว่าไม่ผิดนะทำถูกแล้วทำต่อไปเชิญทำต่อไปจ้า นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ